พี่
อังกฤษ
พูดออกอากาศได้ป่าวะ
ได้พี่
ได้ครับ
อังกฤษมีปัญหาที่เดียว
ที่ไหนพี่
ครับ
โค้ชครับ
<laughs>
<laughs>
เอาไม่รู้สึกเหรอฮะ นี่พี่พูดตรงๆนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ว่า
ครับ
พี่กองเชียร์อังกฤษนะดู
อ่
อืม
ฟุตบอลโลกครั้งแรกปี
า
86 เพราะอังกฤษเลยนะ
ครับ
ลีนิเกอร์
อืม
รุ่นนี้ก็รุ่นนั้นเอเวอร์ตันยังครองอำนาจอยู่นะ
ครับ
ครับ
มีแบบเหลื่อมๆแซงๆขึ้นมาบ้าง
อืม
ลิเวอร์พูล
อืม
แล้วก็วันนี้ถ้าดูตำแหน่งต่อตำแหน่งของอังกฤษอะ
ครับ
ครับ
ถือว่าดีนะ
สู้ได้ทุกทีม
อืม
อืม
ถูกไหมแล้วถ้าอังกฤษเล่นบอลด้วย speed แบบพรีเมียร์ลีกนะ
อืม
ถูกไหมครับทีมอื่นเอาอยู่ยากเหมือนกันนะเพราะว่าเร็วมากนะ
ครับ อืมอืมอืม
เร็วจริงครับ
ครับ
อืม
แต่คำถามคือเห็นหลายๆครั้งของการแก้เกมของอังกฤษแล้วก็บางทีวางตัวของอังกฤษนะ
อืม อืม
เราเห็นอยู่แล้วตั้งแต่ฟุตบอลโลกครั้งที่แล้ว
อืม อืม
อืม
ฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วควรจะเข้าหลุดเข้าไปชิงไหมนะแล้วก็ยูโรนำ
อืม ก็ อืม
1-0 ตั้งแต่นาทีแรกๆควรจะฆ่าให้ตายไหม
อืม
อ่
อืม
นะครับถาม
า
ครับ
ว่าอิตาลีมีไม่ได้ว่ากองเชียร์อิตาลีนะฮะ
ครับ <chuckles>
เนี่ยครับพี่
แต่ว่าเขาวางทีมมานะวางแท็กติกอะไรมาไงถูกไหมแต่ว่าด้วยศักยภาพนักเตะอิตาลีมันเปลี่ยนไปเยอะนะเมื่อเทียบกับ
อุตส่าห์แอบซ่อนตัวอยู่ <laughs> ครับ อืม ครับ
ครับ
ยุคก่อนๆนะ
อืม
อะไรเงี้ยคือแทนที่จะฆ่าให้ตายอ่ะ
อืมครับ
นะแต่วันนั้นพี่เชียร์อิตาลีอยู่นะเพราะพี่หมั่นไส้เซาเกตมานานแล้ว
อืม <laughs>
ว่าวางเกมอะไรของมันวะ
ก็เลยอยากให้โดน
อ่า
แล้วมารอบนี้อีกก็จะเห็นเลยนะครับสิ่งที่เราต้องคอยดูอังกฤษคือเมื่อไหร่ที่อังกฤษโดนนำครับ
อืม อืมอืม อืม
อื ม
อังกฤษยังไม่เคยเล่นภายใต้สถานการณ์ที่ถูกนำนะครับ
อืมจะแก้เกมยังไง
แล้วเมื่อไหร่ที่ถูกนำพี่รับประกันเลยฮะ
โลก
นะพี่เซาเกตจะลนลานมากครับ
<laughs>
<laughs>
คอยดูนี่คอยดูนี่อันนี้พูดตรงๆจับไป
คือจะบอกให้ช่างภาพสนามเนี่ยจับไปที่เซาเกต
อ่า
เลย กูทำอะไรดีวะ
<laughs>
<laughs> มีท่าด้วย
แล้ว
ทั้งที่แผงกองหน้าแม่นคือ2ชุดได้เลย
อาใช่ๆของดีทั้งนั้น
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อืม
สเตอร์ลิงกับแรดฟอร์ดโฟเดนโอ้โห
อืม อืม
เมาส์กับใครอ่ะ
แฮร์รี่เคนอีกอืม
เอามีเมดิสันอีกใช่
ยัง เรายัง
เออ
ป่ะ
ไม่ได้พูดถึงแจ็คกรีลิชเลยพี่
ซาก้าอีก อืม
แจ็คกีลิตโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะพี่ใช้ของอย่างนี้ใช้ไม่เป็นได้ไงขณะที่คนอื่นเขาหันไปมอง
อืม ครับ อืม
ใช้ชุดเดิมไปแล้ววะมีแค่นี้แหละเพราะ
โอ้โฮ <laughs>
<laughs> มีก็มีเท่านี้
ว่าสำรองกับ มันไม่เท่ากันไงแต่นี่คือพี่จะเอาใครอ่ะ
อ่า
อืม
ครับ
สเตอร์ลิงเล่นตันปุ๊บเอากีลิชเอาโฟเดนเอาแรดฟอร์ดลงไปก็ได้อ่ะถูกไหม
ครับ อืม
อ่า
อืม
แต่นี่คืออะไรกันไม่รู้
<laughs>
<laughs>
ครับ
โอ้ตายแฟนอังกฤษฟังแล้วปาดเหงื่อ
ก็
เฮ้ยแต่พี่เชียร์อังกฤษแต่ว่าคือเนี่ยแหละบอกจะ
ครับ อืม
อ่า
เชียร์ว่ากล้าๆหน่อยได้ไหม
ครับ อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเกมกับฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะได้เห็นเป็นครั้งแรกที่อังกฤษถูกนำในทัวร์นาเมนต์นี้
อืม ครับ
แล้วดูว่าเขาจะแก้ยังไง
แล้วจะแล้ว
อืม
ทำหน้าอย่างนี้ก่อน
ครับ <chuckles> เขาก็
เอา แก่ท่านี้เขาเนาะ
เขาก็บอกว่าเขาเชื่อมั่นในแม็กควายครับ
เฮ้ยแม็กควายนี่อย่างคนละคนเลย
เฮ้ย อ่าใส่เสื้อขาวแล้วดูทรง
ล้างทอง
ครับ
พลัง